กศน.ตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ผลการปฏิบัติงานตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลห้วยทราย ภายใต้การบริหารงานของ นายจำเนียร บัวผัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอมวกเหล็ก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองแค กศน.ตำบลห้วยทราย ได้รับการอนุเคราะห์สถานที่ตั้งกศน.ตำบล จากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทราย บุคลากรกศน.ตำบลห้วยทรายประกอบด้วย นางสาวโชติกา ดิษฐลักษณ์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลห้วยทราย ได้จัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ที่เป็นระบบและครบถ้วน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบันและมีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด มีจำนวนนักศึกษากศน.ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 11 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 35 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 46 คน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล รวบรวมศึกษาพื้นฐานของพื้นที่พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหา จัดทำแผนให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ครูกศน.ตำบลมีผู้เรียนเป็นไปตามสำนักกศน.กำหนด มีการวัดศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล รายสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกผลการเรียนรู้ มีการเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ e-exam มีการช่วยเหลือผู้เรียน การประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีบันทึกการตรวจรายงานกพชของผู้เรียน ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไป จำนวนผู้เข้ารับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย จำนวนผู้เข้ารับการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน คิดเป็นร้อยละ100กศน.ตำบลห้วยทราย มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกศน.ตำบลตามบริบทพื้นที่ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ มีการจัดทำ QR Code เพื่อให้การศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ และมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายมาใช้บริการ ครูกศน.ตำบลห้วยทรายได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เห็นได้เป็นเชิงประจักษ์และได้รับรางวัล โดยครูกศน.ตำบลได้นำสโลแกนในการปฏิบัติงาน การศึกษาขั้นพื้นฐานของตัวเองมาใช้ คือยึดผู้เรียนเป็นหลัก ปฏิบัติงานเชิงรุก โดยประสบความสำเร็จในการรับสมัครนักศึกษา ในช่วงระยะเวลาสั้นได้จำนวน 25 คน โดยนักศึกษากศน.ตำบลห้วยทรายมีจำนวนทั้งสิ้น 46 คน เข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 80% ขึ้นไป มีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ในหัวข้อเรื่องผลการปฏิบัติงานดีเด่น ตำแหน่งครูกศน.ตำบล โดยมีการดำเนินงานเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบเอกสาร อย่างต่อเนื่องเป็นเชิงประจักษ์ตลอดระยะเวลา 3 ปีจนปัจจุบัน กศน.ตำบลห้วยทรายได้สรุปข้อมูลสารสนเทศทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ของภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดกิจกรรม การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีประสิทธิภาพ กศน.ตำบลห้วยทรายได้ร่วมจัดทำ MOU กับทุกภาคส่วน และร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชน ครูกศน.ตำบลห้วยทรายมีการพัฒนาตนเองในหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ใช้พัฒนางานในการจัดการเรียนรู้ทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ รวมไปถึงการพัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น การพัฒนาแอปพลิเคชัน กศน.ตำบล การพัฒนาเว็บไซต์ การพัฒนา YouTube เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดการเรียนรู้ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้านางสาวโชติกา ดิษฐลักษณ์ ครูกศน.ตำบลห้วยทราย ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน 6 เดือน 15 วัน ขอจบการนำเสนอผลปฏิบัติงานครูกศน.ตำบลไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ